แหวนแต่งงานวงนี้เป็นความภูมิใจของผู้ชายคนนี้ เขาใช้เงินสะสมทั้งหมดที่เขามีเพื่อซื้อแหวนวงนี้ ให้ผู้หญิงที่เขารักใส่ในวันแต่งงานที่กำลังจะมาถึงในอีกไม่กี่วันข้างหน้า
ฮัลโหลอ้าวโน้ตเหรอ อืม กำลังนั่งดูแหวนแต่งงานอยู่จ้า อุ้ยสวยมากเลยสวยกว่าวันนั้นอีก
และบทสนทนาในวันนั้นก็มีแต่เรื่องของแหวนวงนี้ เขาทั้งคู่เฝ้าชื่นชมความสวยของแหวนวงนี้ และก็หวังจะให้ถึงวันที่ได้สวมแหวนเร็วๆ
โอ้ไม่หายหรอกนะ อืม จ้าเดี๋ยวเก็บแล้วนะ อืมถ้าหายนะให้ประหารชีวิตเลยอ่ะโอเคนะแค่นี้ก่อนนะ
เป็นไปได้ยังไง
เฮ้ย
ยังไม่ทันขาดคำแหวนก็หายไปแล้ว
เฮ้ย
มันเป็นไปได้ยังไง
เฮ้ยไปไหนวะ
เขาค้นห้องนี้ทุกซอกทุกมุมก็ไม่เจอว่าแหวนหายไปไหน มันเป็นไปได้ยังไง ในเมื่อบ้านนี้ไม่มีใครอยู่นอกจากเขา และไม่มีใครเข้ามาในบ้านนี้เลย เขาค้นหาอย่างบ้าคลั่ง ไม่ใช่แค่ห้องเดียวเท่านั้นแต่บ้านทั้งหลังแทบจะถูกเขารื้อจนหมด เขาค้นหาแหวนวงนี้เป็นเวลาหลายวัน จนเขาไม่รู้ว่าจะไปค้นหามันที่ไหนอีกแล้ว และวันนี้ก็มาถึง
เอาเจ้าบ่าว ได้เวลาไปแล้ว มัวมานั่งซึมอะไรอยู่เนี่ย
วันนี้เป็นวันแต่งงานของเขา เขาจะทำยังไงดี เขายังหาแหวนไม่พบเลย ทั้งแฟนเขาและบรรดาญาติญาติคงไม่มีใครยอมรับเรื่องนี้ได้ เขาไม่กล้าแม้แต่จะคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อทุกคนรู้เรื่องนี้
เฮ้ยเพื่อน ได้เวลาแล้วเนี่ยไปเร็ว เดี๋ยวก็เสียฤกษ์หมดหรอก
วินาทีนั้นเขาตัดสินใจแล้วว่าถึงเวลาที่เขาต้องเผชิญกับความจริงสักทีเขาพร้อมรับกับทุกอย่างที่มันจะเกิดขึ้นแม้กระทั่งงานแต่งงานนี้จะจบลงด้วยความเศร้าเขาก็พร้อมที่จะเผชิญกับมัน
ไอ้ก้อมาขี้อะไรตัวนี้วะ
อะไรกันเนี่ย เวลาสำคัญขนาดนี้เขายังมาเหยียบขี้หมาอีก โอ้ยชีวิตเขาเป็นอะไรไป คุณพระช่วย นี่มันแหวนแต่งงานของเขานี่ แหวนที่เขาไม่คิดว่าจะได้คืนกลับมาแล้วมันกลับไปอยู่ในท้องของสุนัขที่เขาเลี้ยงเอาไว้
ไอ้ก้อ
และกลับมาถ่ายต่อหน้าเขาในวันที่เขากำลังจะแต่งงานพอดี มันเป็นไปได้ยังไง
กลิ่นอะไรอะคะ
อืม อย่าไปทักอะไรเลยนะ วันนี้เป็นวันดีของเรา
ถูกต้อง วันนี้เป็นวันดีของทั้งคู่ โดยเฉพาะ ของเขา